สำหรับวันนี้นะคะตรวนธรณีเป็น EP แรกแล้วค่ะ ต้องถามความพิเศษกันเลยว่าทำไมถึงมาร่วมมือกันได้ระหว่างไอซีกับทางแม็กซิมอนค่ะ
ให้ทางผู้จัดก่อนเลยครับ
ก็ ยินดีมากนะคะที่แบบได้ร่วมงานกับ iQIYI แล้วก็เป็นซีรีส์ที่แบบ ทุกคนแฟนคลับน่ารอชมขอบคุณมากค่ะ
ทาง iQIYI เช่นกันครับ
ครับก็ตรวนธรณีจะเป็นซีรีส์ที่จะเป็น นิยายที่มีผู้ติดตามเยอะ แล้ว iQIYI เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วตอนนี้เราคิดว่าเราเลือกพันธมิตรที่ดีที่สุดให้กับ ซีรีส์ของเราอะครับ
ค่ะคุณบ๊อบบี้คะ
เช่นกันครับก็จริงๆต้องบอกว่า Chain of Heart เป็นซีรีส์ที่ได้รับ ความสนใจจากแฟนๆไม่ใช่เฉพาะแฟนๆชาวไทยนะครับแต่เป็นแฟนๆต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆนี้เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทาง iQIYI คาดหวังครับว่าจะสามารถนำประสบการณ์ที่ดีที่สุดผ่านแพลตฟอร์ม iQIYI และเว็บไซต์ iq.com นะครับให้กับผู้ชมทั่วโลกได้รับชมนะครับผมแต่ก็พิเศษที่สุดสำหรับเวอร์ชัน uncut นะครับที่จะดูได้ที่เดียวทาง iQIYI
นี่เลยค่ะถึงต้องถามเลยค่ะ เป็นแบบว่าเจ้าพ่อแห่ง uncut ของซีรีส์เลย
ขอบคุณมาก
แสดงว่าต้องมีความปังอะไรยังไงบ้างคะ
พิเศษแน่นอนต้องบอกว่าทุกเรื่องครับหลังจากนี้ครับเราจะไม่ได้มีเฉพาะที่เป็น NC หรือเป็นซีนแบบ love scene เท่านั้นใน uncut version นะครับจะมีซีนพิเศษพิเศษที่ดูได้เฉพาะ iQIYI ที่เดียวด้วยเช่นกัน ปีนี้เราปักหมุดครับที่จะเป็น King of Uncut แล้วก็ตรวนธรณีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับในการตอบโจทย์เรื่องนี้แน่นอนรับรองว่าถูกใจแฟนๆมากที่สุดแน่นอนครับผม
แล้วเรื่องนี้คะน้องๆเป็นไงบ้างวันนี้เราจะได้เจอกับแฟน
ดีใจมากๆครับ เพราะว่า เรา ทำงานร่วมกันมาก็ระยะเวลา พอสมควรครับ ก็ เราเจออะไรกันมาหนักมากแบบทั้งอย่างเรื่องนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นช่องบูแอคชั่นอยู่แล้วครับ ก็เลยแบบภูมิใจครับวันนี้สักทีหนึ่งเราได้ดู EP 1พร้อมกันด้วยกับแฟนคลับด้วยรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ใช่ครับ ก็จริงๆก็คือตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็คือขนาดเรานักแสดงอะครับ เราเห็นตอนที่เราถ่ายไปแล้วหลังมอนิเตอร์เงี้ย เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจกับซีนนี้ แล้วพอวันนี้อะครับณวินาทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ดู EP 1กันแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า ทุกคนนะครับตื่นเต้นมากครับ ใช่ครับ
ๆเสริมไหมคะ
ครับผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แต่ว่าแอบประหม่านิดนึงเพราะว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ผมได้รับบทเป็นพระเอกด้วย ก็อาจจะทำให้ต้องทำการบ้านเยอะด้วย แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องผลงานครับ เพราะว่าพวกเราผมแล้วก็ทางทีมงานหลังบ้านเต็มที่มาก
ส่วนของผมก็ ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นด้วยครับแล้วก็ความกดดันเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเพราะเราไม่มีประสบการณ์ เราต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ค พี่ไฮพี่บูมแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็ support แล้วก็สำคัญสุดเนี่ยต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ
ครับผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับดูไม่ว่าจะเป็น EP 1ที่วันนี้ที่ดูพร้อมกันแล้วก็ EP ต่อๆไปครับรับรองว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นแน่นอนเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเข้าถึงบทบาทกันมากครับ
แล้วคือซีรีส์อันนี้นะคือเน้นในเรื่องของ บู๊ใช่ไหมคะทางจะมีความแบบว่า uncut อะไรที่ไอฉีอี้เพราะว่าอันนี้น่าจะแบบมันไม่ใช่ NC ละอ่า
อยากเสริมยังไงกับไหมครับผู้จัด
คือมันจะเป็นแบบแนวบูแอคชั่นนะคะ มันก็จะมีต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นแน่นอนค่ะ
ซีนต้องบอกว่าทางผู้จัดครับได้คุยกันตั้งแต่ต้นทาง Maximum Solution นะครับก็ให้เกียรติแหละในการที่เป็นแพลตฟอร์มในการนำเสนอ uncut version นะครับซึ่ง uncut version เนี่ยที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะ love scene เท่านั้นแต่ซีนที่เด็ดๆเด็ดๆเนี่ยก็จะมีได้ยาวขึ้นแล้วก็เต็มอิ่มมากขึ้นครับผมคุณภาพภาพและเสียงเต็มที่ด้วยนะครับอยากให้สมัครไปดูไอซีกันครับผม
เขาบอกว่าแบบว่าภาพชัดแบบว่าชัดสุดๆเลยที่ไอฉีอี้
ผมชอบคำหนึ่งแฟนๆให้เกียรติบอกเรียกว่าชัดตาแตกครับชัดตาแตก เป็น4K HDR นะครับคือแบบเสียง Dolby Atmos ด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆก็ชัดตาแตกแล้วก็เต็มอิ่มเป็นประสบการณ์ภาพและเสียงครับผมสมัครเป็นไอทีกันนะครับ
อย่างนี้เรียกว่าบู๊ทะลุจอเลยไหมคะ
ทะลุจอแน่นอนทะลุจอแน่นอนชัดที่สุดจริงๆครับผม
เราจะได้ชมกัน อย่างวันนี้ชมพร้อมแฟนๆเนาะที่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ชมกันที่ไหนอะไรยังไงเวลาเท่าไหร่ฝากให้ช่วยบอกหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะได้ชมพร้อมกันนะครับ ตอนที่ 4 ทุ่ม 40ที่ช่อง 3 กด 33 นะครับ แล้วสามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ตอน 5 ทุ่ม 10 ทางไอซีได้เลยครับ